ไหนๆเราตู้ Vegita มาแล้ว ตอนนี้เรายังไม่มี Vegita เลยในซีรีส์ของอัปเดต patch สิบเอ็ดจุดเจ็ดจุดห้า ตอนนี้คือได้แค่ฟรีเซอร์มาตัวเดียวยังเหลือ Vegita แต่ตอนนี้ก็คือตู้ Vegita มาพอดี ใช่ไหมนี่ตู้ rate up Vegita ยืนตรงกลางหน้าตู้เลยนะครับ มาพร้อมกับ อ่าพ่ออิชิดะจำไม่ได้แล้วมันชื่อที่อะไรใช่พ่ออิชิดะเปล่าวะหรือว่าไม่ใช่วะทำไมมันชื่ออาริวาวะดูชื่อไม่คุ้นเลย กับ ดิโวโร สองตัวนะครับผมแต่นั่นแหละเราจะได้แค่ Vegita ตัวเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยมี roll การันตีแค่หนึ่ง roll แต่ว่าเราจะเปิดจนกว่าจะครบสองการันตีละกัน ถ้าเพชรมันไม่พอจริงๆ เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มอีกนิดหน่อย จากอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ภายใน quest ตอนนี้ที่พอจะหาได้อาจจะเป็น Infinity Fated Kingdom ก็ได้ อืม ลงรอบเดียวสัก กี่ชั้นดีวะ มันขาดกี่เพชรเนี่ย ไม่พออยู่ดีวะอาจจะต้องไปลงลงหอคอย Infinity Castle หรือว่าก็ไม่แบบไปทำ quest นี้ให้เสร็จๆก็น่าจะได้อยู่ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละคร Vegita ร่างซูเปอร์ร่างนี้ใช่ไหม Vegita ร่างซูเปอร์ร่างนี้ ไปลุยกันเลยแล้วกัน อัญเชิญ auto click ก่อนแล้วกันนะ อันดับแรก มาครับ auto click จะได้ไม่ลำบากชีวิตในการกดด้วยตัวเอง อ่ะโอเค เรียบร้อย auto click มาแล้ว เปิดด้วยตั๋วสุ่มฟรีก่อนแล้วกัน ทั้งหมดสิบใบ ไปเลย ต้องมาแล้วปะ เปิดก่อน เปิดก่อนอัปเดตใหญ่จะมา ไม่กงไม่เก็บเพชรทั้งนั้น ใครเขาเก็บเพชรกัน เขาต้องเก็บสะสมตัวละครสิ คือสิ่งที่ถูกต้อง ใช่ไหม เกมนี้มันเกมสะสมตัวละครเว้ย ไม่ใช่เกมดันวงดันบอร์ดอะไรไร้สาระ มันต้องดัน อ่า เก็บตัวละครเท่านั้น ใช่ไหมเท่
อืม
มึงเปิดปะมึงเปิดปะ
ไม่เปิด
ทำไมวะ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีเพชรแล้วอ่ะ
ไม่กูข้ามไปตู้หน้าเลย
เชดข้ามไปตู้หน้าวะมีตัวอะไรที่มึงเล็งไว้บ้างตอนเนี้ย
ไม่รู้อะ ตัวไหนเจ๋งๆกูก็เอามาหมดแหละ
จริงๆมันก็เก่งเก่งหลายตัวนะเว้ย
ดูก่อน
เฮ้ย Vegita มันเป็น top tier ตอนนี้เลยนะเว้ย top tier ที่แบบตีได้ทั้งกล่าวแล้วก็ทั้ง heal เลยนะเว้ย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้
อืม
top มากขนาดเท่าป่าเดอะวัน แต่มันก็ก็เป็นตัวที่มันเล่นแล้วมัน เก่งอ่ะ คือมือใหม่อย่างมึงอ่ะควรมีอ่ะกูบอกแค่นี้นะมือใหม่อย่างมึงอ่ะควรมีเอาไว้เล่นอ่ะ พี่คุยในดิสไหนครับ ตอนนี้อยู่ในดิสดิสดิสอันนี้แหละ แต่ว่ามันอยู่ในห้องที่เป็นห้องส่วนตัวอยู่ อ่ะไปเปิดเลยแล้วกัน ตะกี้ผ่านไปสิบโลแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ก็มาเลยแล้วกัน ไปกดด้วยเพชร เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ การที่เรากดด้วยตั๋วฟรีสิบโลเนี่ย เท่ากับว่าเราเปิดห้าร้อยเพชรถูกปะ เท่ากับว่าตะกี้คือเราเปิดไปแล้วห้าร้อยเพชร ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะต้องหาเพชรเพิ่มเราจะต้องหาแค่แปดร้อยเองถูกไหม เฮ้ย ตู้มเมทัลไนท์มากรี๊ดเลยดิ เมทัลไนท์มาเนี่ย ให้มันมาเหอะ เชี่ย เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันว่าจะได้ตัวไหนมา สามโลผ่านไป โลนี้โลที่สี่ ไอเชียโจทาโร่ shiny มาแล้วอะแต่สีฟ้านะอ่ะ roll ที่ห้ามา
เนี่ย Vegita น่ะได้แล้วน่ะ
Vegita นี่ไง Vegita ชุดฟ้ามาเลย roll ที่หกครับ
ลูรูทโอ้คนก็ลุ้นลูรูทว่ะ
คนก็ลุ้นลูรูทเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ roll ที่หกอ่ะมาแล้ว roll ที่เจ็ดไปต่อ ถ้าลูรูสมาที่แบบลั่นกว่าเดิมอ่ะ มันจะมาตอนไหนมันจะมาตอนไหน Star Remnant อ่ะโอเคมาแล้วมาแล้วโชคเรามาแล้ว roll ที่แปดไปเลย บูม่ามาอีกแล้วว่ะบูม่า shiny ก็ได้อ่ะอ่ะบูม่า shiny ก็ได้อย่างน้อยบูม่าสักตัวหนึ่ง shiny roll ที่เก้าครับ ใกล้แล้วใกล้ห้าพันแรกแล้ว ต่อไป roll ที่สิบ ยังไม่มีวี่แววเลยนะว่าจะมา roll ที่สิบเอ็ดเดี๋ยวพี่จะนับเป็น roll แล้วกันนะเพราะว่าถ้านับเป็นเพชรมันนับยาก มันต้องเปิดทั้งหมดสี่สิบ roll การันตีหนึ่งตัว เพราะว่าถ้านับเป็นเพชรอะตอนนี้คือพอมันมันเติม วี ไอ พี มันแค่ไอ้นี่ไงอันนี้สิบสองแล้วใช่ไหมเออการันตีมันเปิดแค่สี่สิบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรับเป็น roll ดีกว่า สิบสองถัดไปก็สิบสาม อยากการันตีก็พอ เอ้ยถ้าการันตีออก Vegita พี่ก็แบบโอเคนะ การันตี Vegita พี่ก็โอเคนะเว้ยพี่ไม่ได้รู้สึกแย่นะแต่ถ้าการันตีตัวนอกตู้หรือว่านอกเลนเนี่ยก็โอเคกำหมัดอยู่ไอสัตว์ สิบสามละ roll ที่สิบสี่ผ่านไป ชึบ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 อ่าสิบห้า roll ลูรูไซนี่พร้อมอยู่นี้ก็เกิน อันนั้นก็เกินไป ให้ลูรูมันมาก่อนเถอะอย่าว่าแต่ลูรู shiny เลยหรือว่าลูรู shiny พร้อม unique เลย ให้มันมาธรรมดาก่อนก็ได้อันนี้ roll ที่เท่าไหร่อะสิบสิบเจ็ดแล้วใช่ปะ สิบเจ็ดแล้วปะเนี่ยกูจำไม่ได้แล้วสิบหกสิบเจ็ดน่าจะสิบเจ็ดแหละอ่ะรอบนี้รอบที่สิบแปด แม่งใกล้จะครึ่งทางการันตีแรกแล้ววะ ยังไม่มีวี่แวว ของตัว mythic ถัดมาก็ roll ที่สิบเก้า นั่งนับ roll รอดู mythic โกคูมา roll ที่ยี่สิบครึ่งทางแรก ขอเสียงแบบฟึ่งมาทีนึงเร็วฟึ่ง ไม่มีว่ะเชี่ยผ่านไปครึ่งทางแล้วว่ะ roll ที่ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบเอ็ดตัวเต็ม ใช้หนี้เต็มอีกแล้วเหรอใช้หนี้เต็มกระเป๋าอีกแล้วเหรอถามจริง อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายตัวต่อแล้วกัน อ่า อ๋ออันนี้มันซากุระนี่หว่า sell ก่อน sell ตัวกล้ามตัวกล้ามคากาชิไม่ใช้นี่ไม่ใช้โจโจทาโร่ไม่ใช้ คิรัวฟิเซอร์พิโกโลไปให้หมดเลยพวกมึงเนี่ย ไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวจะเก็บแค่โทโดโรกิไว้ตัวเดียวก็พอนะเผื่อที่จะเอาไว้ใช้ ไอ้โทโดโรกิตัวนึงเก็บไว้ก่อนละกันที่เหลือก็จริงๆตัว legend เนี่ยก็ควรจะขายทิ้งไปได้แล้วมั้งตัว legend เองก็ไม่ค่อยมีตัวไหนที่แบบได้ใช้แล้วใช่ไหม legend เองก็ขายไปเลยนะเออขายไปเลยโนบาระก็ไม่ได้ใช้ละ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ละเดี๋ยวค่อยหาใหม่ คือมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่รู้มันจะเอาไปทำอะไรอะ โหนดดำเก็บไว้ก่อนแล้วกันดีโอไปเลยแมกนาไปเลยบูมาอ่าบูมาหลายตัวแล้วขายไปเลย ไม่ใช่ใช้นี่ด้วย ขายหาเงินเอาไว้ ทำนู่นทำนี่ละกัน เอ๊ะ อันนี้มันเอเรนทำไมเอเรนมีเลือดอะเอเรนมันเสกมาได้ด้วยเหรอ ลองเก็บไว้ดูก่อนดิเผื่อเอาไว้ลองเล่นดูว่ามันมันเป็นยังไงวะ ทำไมมีเลือดด้วยวะ โกคูอ่าโอเคไปหกสิบแปดตัว ตะกี้โลที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบเอ็ดก็คือเต็มถัดมาไปต่อเลยโลยี่สิบสอง ผมเล่นไม่ได้ครับเข้าเกมแล้วหลุดทำไมเข้าเกมแล้วหลุดอ่ะ เออร์วินมา ไอ้เหี้ย ตอนแรกกะว่าจะหาเออร์วินใน rate up ตู้ล่างแล้วแต่ตอนนี้เออร์วินมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยได้ได้อยู่นะดูตัวฟาร์มมาแล้วเนี่ย ตัวฟาร์มที่ดีที่สุดและเป็นตัว buff สายกายภาพที่ดีที่สุด นะตอนนี้เออร์วินไออันเชิญเข้ามาใน ไอ ดี เราแล้วว่ะโอเคโอเคอยู่โอเคไม่ได้แย่เลยนะฮะผมได้เออร์วินมาก็ เดี๋ยวลองค่อยลองเอาไปฟาร์มดู roll ที่ยี่สิบสองใช่ไหมถัดไปไป roll ยี่สิบสาม ตัว เอ เอฟ เค ชั้นดีเออตัว เอ เอฟ เค ชั้นดีเลย ไหวชิว ยี่สิบสี่โลผ่านไป เฮ้ยรอบนี้แม่ง ศูนย์จุดห้า เปิดไม่ออกเลยว่ะ กูลืมอะไรหรือเปล่าวะ
ลืมแดกยาหรือเปล่า
เออกูลืมแดกยาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะเปิดมายี่สิบสี่โลแล้วยังไม่ได้แดกยาแดกตอนนี้ทันไหมถ้าแดกตอนนี้ทันปะทันอยู่ไหม กดก่อนแล้วกันไปลักโพชั่น แต่ไหนก็มีในกระเป๋าแล้วซื้อซื้อไปกินกินไปใช้ให้มันมีประโยชน์หน่อย โลที่ยี่สิบห้า อุราลลักก้ามมา Star Remnant มาเอาว่ะพอแดกปุ๊บไอ้เหี้ยมันมาเลยว่ะ โลที่ยี่สิบหก Star Remnant มาเลย เริ่มแล้วเริ่มเข้าใกล้ mythic แล้ว Star Remnant มาแล้ว ตัวที่ยี่สิบเจ็ด อ่ะถัดไปก็ยี่สิบแปด โกคูบลู ยี่สิบเก้า เอฟเฟกต์มัน lag มากๆเลยครับ ธรรมดาแหละ เกมมันดีกราฟิกเยอะ เชี่ยสามสิบ roll แล้วไหวเท่มันเข้าใกล้การันตีเต็มทีแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่นะ อะไร shiny วะน่ะตัวม่วงอะไรวะตะกี้ shiny อิโนสุเกะอิโนสุเกะเหรอใช่ไหม
ดูไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่เออถูกแล้วแหละอิโนสุเกะร่างถอดหัว อันนี้สามสิบยังเนี่ยสามสิบแล้วใช่ไหม บางทีกูก็แบบอยากดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะ ไปโลที่สามสิบเอ็ด เชี่ยมันมันเหลือแค่สิบโลสุดท้ายแล้วอ่ะก่อนจะการันตีเดี๋ยวค่อยๆกดเองแล้วกัน เออวิ่งไป <laughs> What the fuck พอมึงมาตัวนึงแล้วมึงมาเยอะจังเลยนะแบบเรียกพวกกันมาเหรอ สามสิบสอง เอาไปสักตัวไม่เท่แต่เทรดไม่ได้นะ เปิดหาเองแล้วกัน สามสิบสองโลผ่านไปถัดไปก็โลที่สามสิบสาม เชีย
มันจะได้ไหมเนาะ
สามสิบสามแล้ว มันใกล้จะเหลือหมื่นหกแล้วการันตีที่สองนี่ไม่พอด้วยซ้ำนะเนี่ย สามสิบสี่แล้วเนี่ย การันตีที่สองนี่ไม่พอแน่นอนถ้าจะเปิดก็อาจจะต้องแบบไปฟาร์มเพิ่มก่อน ถัดไปสามห้า สามห้าจริงเหรอวะกูว่าอีกสองโลนี่แบบการันตีแล้วนะเนี่ย ทำไมเพชรกูมัน ไม่สิเออถูกแล้วแหละอาจจะสามห้าก็ได้ อ่ะต่อไปสามสิบหก ไม่ได้ยินเสียงพี่เท่นานเลยถ้าไม่ได้ยินตอนนี้ก็ได้ยินซะ สามสิบหกแล้ว ก็ยังไม่มาสามสิบเจ็ด เชี่ยกูว่าอันนี้สามสิบแปดแล้วเนี่ย กูว่ากูน่าจะนับตกหล่นไม่หนึ่งก็สองครั้งแน่เลย หุยยะ
ตรงนี้ดิ
เฮ้ยยะ Vegita Super Mythic ขออะไรได้อย่างนั้น เชี่ยนี่มันพลังของ
<laughs>
level five จริงๆเลยว่ะเชี่ยอยากได้ตัวไหนไม่เคยพลาดอยากได้ป่าเอสคานอข้างตู้ก็ได้ป่าอยากได้โกลเด้นฟรีเซอร์กลางตู้ก็ได้โกลเด้นฟรีเซอร์ไอ้เชี่ยแม่ง ของจริงแต่แม่งเกือบการันตีเออแต่ไม่รู้สิบางทีมันอาจจะการันตีก็ได้ด้วยแต่พี่พี่อาจจะนับผิด พี่อาจจะนับผิดหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า เชี่ยแม่งพลัง ไอ้เชี่ยแม่งพลังใจเกเรเกอยากโดน อยากโดนกูขยี้หัวนมได้ไงฮะไอ้น้องทีเออไปกีตามาแล้ว อ่า แล้วแม่งมาตัวสุดท้ายพอดีด้วยนะ ไอ้เชี่ย เอาวะ ก็โอเคถือว่า ดีนะดีนะเสียไปแค่ การันตีเดียวเออแล้วก็เหลือเงินอีก หมื่นห้าพัน ที่เหลือก็หลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเมทัลไนท์ไม่มาไม่เปิดแล้วนะถ้าเมทัลไนท์ไม่มาไม่เปิดแล้วจนกว่าจะถึงอัปเดตสิบสองในอีกห้า สามวันข้างหน้านะครับในอีกสามวันข้างหน้าก็จะเล่นแค่นี้แหละแต่ถ้าเมทัลไนท์มาก็อาจจะเปิดอีกแต่ถ้าเมทัลไนท์ไม่มาก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงก็อัปเดตสิบสองข้างหน้าก็คลิปนี้ก็โอเคนะถือว่าไม่เสียหายอะไรมากเสียหายแค่นิดนึงก็เสียหายแค่การันตีอย่างเดียวไม่แต่เอาจริงๆก็ถือว่าไม่เสียหายนะเว้ยเพราะว่าเราก็ยังได้พวกตัว ตัว legend ที่มันเอามาเล่นได้อย่างเออร์วินที่เอามาเอาไว้ เอ เอฟ เค ด่านนาแม็กได้ถูกไหมเออมันก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แย่นะครับผมเป็นตัว buff damage ด้วยใช่ไหม ก็ยังดีนะไม่ได้แย่ถือว่าโอเคเลยก็ประมาณนี้เลยละกันนะฮะแต่ก็ไว้ก่อนละกันในคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ